มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป จะเจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official วันนี้เรามีความพิเศษอีกเช่นเคยนะคะ เพราะสองสาวสวยอดีตไอดอล รินะกับม่านมุก แวะมาทักทายแฟนๆชาวดาราเดลี่กันด้วย พร้อมกับผู้จัดงาน Japan Expo Thailand จะมาชวนไปงานนี้ ใครที่ชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่น เตรียมตัวกันให้ดีๆ พร้อมทั้งชวนย้อนวันวานพูดคุยถึงตัวการ์ตูนวัยเด็กที่ชื่นชอบอีกด้วย เดี๋ยวไปติดตามความ Exclusive กันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เกิร์ลนะคะ จากบริษัท จี ยู Creative ผู้จัดงาน Japan Expo Thailand มหกรรมญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียค่ะ
สวัสดีค่ะดีนาค่ะ
สวัสดีค่ะ ม่านมุกชลาธานค่ะ
ค่ะก็สำหรับในครั้งนี้นะคะ Japan Expo Thailand เราครบรอบ สิบ ปีแล้วนะคะ งานนี้จะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ด แปด เก้า กุมภาพันธ์ที่ Central World เรากำลังจะยกคอนเทนต์ญี่ปุ่นในต้องบอกว่าทุกมิติเลยดีกว่าที่เราจะยกมาอยู่ที่ Central World ในครั้งนี้นะคะ เราจะมีศิลปินญี่ปุ่นเนี่ยสองร้อย กว่าชีวิต มีศิลปินไทยอีก สองร้อย กว่าชีวิตนะคะ ทั้งนักแสดง T-pop แล้วก็ต้องบอกว่าหลากหลายมาก ๆ เลย ที่จะร่วมมือกันระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่น ทางด้านอันนี้คือเฉพาะในวงการบันเทิง แต่ยังไม่พูดว่าเรายังมีอาหารการกินเรามี Taste of Japan Zone นะคะ มีคนญี่ปุ่นที่จะบินมาประมาณเกือบ สามสิบ กว่าร้านค้า ที่จะเอาอาหารญี่ปุ่นอร่อยๆ มาไว้ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ด้วย ด้านในก็ยังมีถึงจริงๆ แล้วเรามีรวมกันทั้งหมดเนี่ยสิบเก้า โซนด้วยกัน ด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะ มีศิลปะวัฒนธรรม มี VTuber มี cosplay ซึ่งเรากำลังจะรวม cosplay ให้เป็น break the record คือสูงสุดในประเทศไทยให้เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยนะคะ ต้องบอกว่ากิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับประเทศญี่ปุ่นนี้หลากหลายมาก ๆ ก็สำหรับจะแบ่งออกเป็น สอง อย่างนะคะ จริง ๆ เรามีทั้ง Japan Expo Influencer Award อันนั้นจะเป็นเกี่ยวกับน้อง ๆ ที่เป็นสาย Influencer แล้วก็อาจจะได้แรงบันดาลใจเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่น แต่สำหรับในวงการบันเทิงเนี่ยจะเป็นงานจะเป็นรางวัล Japan Expo Award ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยเราจะมีการคัดเลือกโดยกรรมการในแต่ละด้านนะคะ ก็จะเป็นทางด้านพวกศิลปิน หรือเป็นนักแสดงหรือเป็นผู้กำกับ รวมถึงอาจจะเป็นนักธุรกิจที่มีความเชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นนะคะอย่างในปีนี้เองก็มีน้องๆที่เล่นซีรีส์วายนะคะแล้วก็ซีรีส์เหล่านี้เนี่ยก็ได้รับความนิยมสูงมากๆเลยในประเทศญี่ปุ่นมีฐานแฟนคลับเยอะ พอน้องๆไปสร้างฐานแฟนคลับที่นู่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเหมือนซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเราเองก็ไปบุกตลาดญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะก็เองก็มีโอกาสได้จัดงานทั้งไทยเอ็กซ์โปที่ในประเทศญี่ปุ่นในกรุงโตเกียวด้วย ในปีที่ผ่านมาและรวมถึงเราจัดงานเป็น fan meeting ให้กับพวกนักแสดงซีรีส์ไทยนะคะก็มีแฟนคลับซึ่งมาให้กำลังใจเยอะมาก พอเขาชอบซีรีส์ของไทยเขาก็รับประทานอาหารไทยเรียนรู้ภาษาไทยอยากมาเที่ยวประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทั้งสองงานก็เป็นความเชื่อมโยงที่เราอยากจะสร้างให้ไทยกับญี่ปุ่น สามารถที่จะมีความสัมพันธ์ในแต่ละเรื่องไปด้วยกันค่ะ
ค่ะก็งานเล่แบบที่มันงานใหญ่มากๆก็เลยมาแอบตื่นเต้นค่ะเพราะว่าคือจริงๆความทรงจำกับ Japan Expo Thailand มากๆเพราะว่าเมื่อประมาณเก้าปีที่แล้วรินามาประเทศไทยครั้งแรกตอนนั้นก็เป็นมันเข้าร่วมงานของ Japan Expo ค่ะตอนนั้นเป็นฐานะของ เอ เค บี สี่สิบแปด แล้วก็มามามาประเทศไทยครั้งแรกแล้วก็เห็นแฟนคลับคนไทยแล้วก็รู้สึกว่ามันทุกคนมาเอ็นดูแล้วก็น่ารักมากแล้วก็ทำให้มาเป็นเรารู้สึกว่าอยากเจอกับคนไทยอีกรอบแล้วก็ได้ตัดสินใจที่จะย้ายมา บี เอ็น เค สี่สิบแปด ตอนนั้นก็เลยไม่ได้คิดว่าครบรอบสิบปีที่มาเป็นยิ่งใหญ่ก็มาตัวเองก็ได้เข้าร่วมงานอีกตั้งแต่มาเป็นเก้าปีที่แล้วแล้วก็ยังมีโอกาสที่ได้เข้าร่วมงานก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจกับตัวเองด้วยแล้วก็ขอบคุณที่มาเป็นพี่ๆทุกคนมาเลือกดีนามาร่วมงานด้วยค่ะคือปกติก็มาเป็นที่พม่าก็เป็นการเป็นไอดอลมาตลอดแล้วก็มาเป็นทำงานที่ไทยกับญี่ปุ่นแต่ว่าครั้งนี้ก็จะมีมาเป็นครบรอบสิบปีแล้วก็งาน Japan Expo Thailand ก็มีเพลงพิเศษด้วยแล้วซึ่งโปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบใหญ่มากๆแล้วก็ใน member สมาชิกทั้งหมดเป็นแปดคนแล้วซึ่งลีนาก็ได้อยู่ใน member นั้นแล้วก็พี่มาโมก็อยู่ด้วยค่ะแล้วก็อีกหกคนก็มี member ที่มันทุกคนน่าจะเป็นตื่นเต้นแน่นอนค่ะก็ได้ได้ดูเร็วๆนี้นะคะก็เลยดีใจมากๆที่ได้อยู่ในส่วนหนึ่งของ member ในด้วยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆค่ะพอได้เข้ามาร่วมโปรเจกต์นี้นะคะเพราะว่าน้องๆ member ทั้งแปดคนเนี่ยเป็น member ที่น่ารักแล้วก็มีความเป็นไอดอลสูงมากๆเรียกได้ว่ารวม all star เลยก็ว่าได้นะคะก็เลยโอ้ด้วยความที่ต่างคนเนาะแบบต่างที่มารวมกันการซ้อมอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะอ่ามันเรื่องคิวอาจจะไม่ตรงกันการซ้อมอ่ะเลยแบบอาจจะมีไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นตอนซ้อมอะค่ะเราก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่ซึ่งทุกคนทำได้ดีมากๆค่ะตอนนี้ก็มีการซ้อมไปแล้วอัดเสียงไปแล้วแล้วก็ถ่าย เอ็ม วี ไปแล้วด้วยนะคะโอ้จริงๆแล้วอย่างรินะเองกับมุกเนี่ยปรับตัวแบบแป๊บเดียวมากจริงๆเราเคยเจอกันมาก่อนแล้วค่ะแต่ว่าอาจจะยังไม่เคยทำงานร่วมกันนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกซึ่งเป็นครั้งแรกที่มันง่ายมากๆแล้วก็รู้สึกสนุกแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะแล้วก็รวมถึง member ทุกคนที่อยู่ในโปรเจกต์นี้ด้วยทุกคนน่ารักแล้วก็เป็นมืออาชีพมากๆจริงๆค่ะอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วว่ามันแบบสนุกแค่ไหนส่วนเรื่องของเพลงก็นำมาจากญี่ปุ่นด้วยนะคะมีการที่แบบทำเป็นเนื้อภาษาไทยมีความใส่ความเป็นไทยเข้าไปในดนตรีด้วยสนุกมากทุกคนฟังแล้วต้องเต้นตามแน่นอน
จริงๆแล้วต้องบอกว่าอึดอัดใจมากเพราะว่าตัวเองเนี่ยทำงานกับน้องๆไอดอลมาค่อนข้างเยอะมากแล้วไอดอลแต่ละแต่ละวงต้องบอกว่ามีความเฉพาะตัวแล้วก็น่ารักกันทุกๆคนนะคะแต่ว่าเกินจำเป็นจะต้องเลือกจริงๆแล้วก็ในฐานะของ Japan Expo นะคะเราเลือกแปดท่านเพราะว่าเท่าที่สังเกตก็คือ Infinity Sign เนี่ยเป็นเลขแปดอยู่แล้วนะคะแล้วเราฉลองครบรอบสิบปีในครั้งนี้ก็อยากได้ความ special ในระหว่างไทยกับญี่ปุ่นด้วยน้องๆที่เข้ามาเนี่ยก็เลยจำเป็นที่จะต้องเลือก สำหรับ คนที่มีความเกี่ยวข้องระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะคะ อย่างที่เห็นอยู่นะคะรินะเองก็ก็เคยเป็นอดีตทั้ง เอ เค บี สี่สิบแปด แล้วก็ทาง ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะคะม่านมุกเองก็เคยเป็นอดีตของทาง Last Idol แล้วก็ Sweat สิบหก ด้วย ซึ่งก็เป็นวงที่เกี่ยวข้องกับประเทศญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆแต่ละคนอันนี้บอกใบ้แล้วก็เอาเป็นว่าแต่ละคนมีความเกี่ยวข้องระหว่างไทยกับญี่ปุ่น ตอนนี้ตามตามน้องๆไม่ค่อยทันนะคะยังไงก็คลาสสิกเสมอโดราเอมอนค่ะก็เป็นอะไรที่ชอบโดราเอมอนอยู่แล้วนะคะแต่ละตอนก็สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ได้สอนข้อคิดต่างๆดีๆ ก็เชื่อว่าเป็นเป็นการ์ตูนที่คลาสสิกสำหรับเกอเสมออ๋อแน่นอนค่ะโดรายากิของเรามีแน่นอน <laughs> นะคะแล้วก็จริงๆแล้วสำหรับสำหรับเกอเองก็เผอิญตัวเองก็ทำตลาดญี่ปุ่นด้วยนะคะก็เรารู้สึกว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับญี่ปุ่นเนี่ย คนไทยจะเปิดรับค่อนข้างเยอะในงานนี้อาหารญี่ปุ่นเยอะมากนะคะนอกจากโดรายากิแล้วเนี่ยเรายังมีอีกหลายๆสิ่งมากทั้งทาโกยากิโอโกโนมิยากิพิซซ่าญี่ปุ่นไอศกรีมญี่ปุ่นปูญี่ปุ่นซูชิญี่ปุ่นโอ้เยอะมากค่ะก็เอาเป็นว่าใครที่สายกิน ไม่ใช่เฉพาะบันเทิงนะคะกินแฟชั่นสายการศึกษาวัฒนธรรม ศิลปะ VTuber เรามี VTuber ซึ่งจะรวม VTuber top top ของเอเชียมาอยู่ในงานนี้ด้วย อันนี้ก็ไปติดตามได้เร็วๆนี้นะคะ
นะไม่รู้ว่าคนไทยรู้จักหรือเปล่าเมมดโดเรมิค่ะเมมดโดเรมิโดเรมิใช่ค่ะใช่ค่ะคือตอนที่มาเป็นเด็กๆดูอนิเมะครั้งแรกแล้วก็ได้ได้ซื้อคอสเพลย์ชุดไปครั้งแรกด้วยและตอนนั้นมันเป็นน่าจะประมาณเด็กอนุบาลค่ะแล้วมาเป็นตอนนั้นก็มาเป็นความฝันคนต่อยว่าว่าในอนาคตแบบผู้ใหญ่แล้วก็อยากเป็นโดเรมิอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นไม่รู้ว่ามาเป็นเป็นผู้ใหญ่ก็จะได้เป็นเป็นอาชีพอะไรอะไรนี้ก็เลยอยากเป็นโดเรมิมากๆแล้วก็
ไม่ไม่เกี่ยวกับน้องโดราเอมอนใช่ไหม
ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะ ใช่เป็นได้เป็นคอสเพลย์ครั้งแรกตอนเด็กอนุบาลด้วยค่ะตอนนั้น center กับสีแดงสีชมพูแน่นอนค่ะ ใช่เพราะมีความเป็นน่ารักสดใสด้วยก็เลยมาเป็นชอบมามีความเป็นเป็นน่ารักสดใส แล้วก็มีมาเป็นโดดเด่นว่าอยู่ center <laughs> ใช่ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าให้เลือกอนิเมะสักหนึ่งเรื่องที่เป็นตำนานของตัวเองจะเลือกดิจิมอนค่ะ
โอ้
เพราะว่าเป็นอนิเมะที่ในตำนานคือตอนนั้นมุกก็ดูตั้งแต่สมัยยังเด็กๆเลยเข้าไทยในช่องเก้าการ์ตูนอะไรเงี้ยต้องตื่นเช้ามาดูแล้วก็ร้องเพลงประกอบได้
นี่ก็ดัง
ซึ่งเพลงประกอบของเขาดังมากๆค่ะ ก็คือ Butterfly ของคุณวาดาโคจิเนาะซึ่งเป็นเพลงตำนานเป็นเพลงที่ตลอดกาลเอามาร้องเมื่อไหร่มันก็ยังคงแบบรู้สึกว่ามีชีวิตอยู่เสมอค่ะ แล้วก็ทำให้รู้สึกถึงความเป็นมิตรภาพ ความเป็นคู่หู เมื่อก่อนซื้อดิกจิไว้ซื้ออะไรมาเล่น <laughs> คือคือแบบติดมากๆจริงๆค่ะ สนุกมาก
ก็มันก็มีความกดดันเป็นปกติอยู่แล้ว เพราะว่าเราอยากทำงานดีๆออกมานะคะ เพราะว่า เวลาคนถามว่าแล้วปีนี้มีอะไรพิเศษบางทีเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเออแต่ละปีเราเราควรกักอะไรไว้บ้าง เพราะว่าไม่งั้นปีหน้าเนี่ยเราจะไม่มีอะไรเล่นแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ทนไม่ไหวจัดเต็มทุกปีพอจัดเต็มไปเสร็จสุดๆอีกมีสุดแล้วก็สุดอีกพอปีทุกปีพอจบปั๊บเอาล่ะหมดมุกเล่นบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ ทุกๆ ปีเราพยายามจะทำการบ้าน แล้วก็พยายามจะอัปเดตอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ก็คือว่าในปี สอง ปีนี้เนี่ยเราเริ่มมีในเรื่องของ VTuber เข้ามาเกี่ยวข้อง เมื่อก่อนเรามี Meet and Greet เฉพาะทางศิลปินใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้เราก็มี VTuber Meet and Greet ด้วย เข้าไปพบกับการ์ตูนที่ตัวเองชอบ แล้วก็เข้าไปคุยเออมันก็มันก็เป็นอีกโลกหนึ่งนะ หรือในงานนี่เราก็มีแผนกแบบเป็นฝั่งเกมในปีนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นเกมที่ให้ทุกคนสามารถเข้าไปลองเล่น แล้วก็เป็น center ของคนที่ชอบพวกอุปกรณ์เกมต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะลุ้นรับ รางวัลไปประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะมีแพ็กเกจสำหรับการบินไทยอย่างเงี้ยมาทำราคาพิเศษในงานเรา แล้วก็มีแพ็กเกจจากต่างๆ แล้วมีจังหวัดนะคะแม้กระทั่งมีอยู่อันนึงเนี่ยทุกปีเลยมาเกิดแล้วน่าสนใจมากคือมาจากจังหวัดอิวาเตะนะคะก็จะเป็นวัดชื่อชูซนจิ ซึ่งเป็นวัดที่ได้รับมรดกโลกบางปีเนี่ยเจ้าอาวาสมาเองนะคะเจ้าอาวาสก็จะมาขึ้นเวที แล้วก็จะมาพูดคุยอะไรต่างๆ แล้วก็มาให้พรนะพูดง่ายๆเรามีทั้งสายมูด้วยในงานนะคะเพราะฉะนั้นครบเครื่องแน่นอนสำหรับคนที่ที่ชอบญี่ปุ่น สำหรับเกอเกอชอบ ซูชิ <laughs> ชอบทานซูชิอยู่แล้ว แล้วก็เป็นสายเนื้อนะคะก็ชอบรับประทานพวกยากินิคุหรือว่าชาบูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ในงานแน่นอน สายเนื้อก็ห้ามพลาดเรามีวากิวนะคะมาจำหน่ายในงานนี้ด้วย แล้วก็ยังมีแบบซูชิอร่อยๆนะคะก็ก็บางคนบอกว่าเอ๊ะมาอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะร้อนนะจะกินพวกแบบชาบูหรือจะกินอะไรร้อนๆแต่ปรากฏว่าทุกปีนี่คือหมดเร็วมาก แล้วก็ซูชิหรือว่าปูทาราบะอย่างเงี้ยซึ่งหากินยากเป็นปูจากฮอกไกโดก็จะมีมาจำหน่ายในงานนี้ด้วย
ก็สำหรับรินะเป็นไอศครีมชาเขียวค่ะเพราะว่าคือจริงๆก็ปีที่ผ่านมาน่ะก็มาเป็นเวลาที่ยังไม่ได้ตัวเองขึ้นก็มาเป็นไปดูงานบ้างอะไรนี้แล้วก็มีเวทีข้างนอกก็จะเป็นแบบบางทีก็จะเป็นอากาศร้อนก็เลยว่าต้องมีแบบเครื่องดื่มหรือว่าเป็นไอศครีมอะไรนี้แล้วก็ไอศครีมชาเขียวของญี่ปุ่นก็จะมีความเป็นไม่ค่อยหวานมากๆเท่าไหร่มีมาเป็นความเข้มข้นก็เลยรู้สึกว่าว่ามันเป็นไม่ได้หวานมากๆแต่ก็มาสดชื่นอะไรนี้แล้วก็ได้กิน
ค่ะ
original มัทฉะของญี่ปุ่นแน่นอนจริงๆไม่ท็อปปิ้งอร่อยที่สุดค่ะเป็น original คืออร่อย
ใช่
ที่ใช่
simple is the best นะอ่า
ใช่ค่ะก็เลยแนะนำเป็น original ค่ะ
ก็เอ่อมีทั้งของคาวแล้วก็ที่เป็นของหวานแบบเย็นๆไปแล้วนะคะขอของหวานอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะคะมุกอะชอบดังโงะมากๆแต่ว่าจริงๆแล้วหาดังโงะที่อร่อยๆในประเทศไทยอะบางทีอาจจะรู้สึกแบบหาได้แบบยากใช่ไหมคะแต่ในงาน
ของหวาน โอ้ มีมีมี อืม
Japan Expo รับรองว่ามีดังโงะอร่อยแน่นอนเพราะว่าอย่างปีก่อนๆมุกก็เคยไปกินมา
แน่นอน ค่ะ
รู้สึกติดใจมากๆเลยค่ะอยากกินดังโงะอยากกินโมจิอะไรอย่างเงี้ย
นี่
มีใช่ไหมคะพี่เกิร์ล
มีค่ะ โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าสายแป้งก็มาใช่ไหมคะ แน่นอนบอกไว้แล้วว่างาน Japan Expo เนี่ยเอ่อเราจะต้องสิ่งที่ต้องเตรียมคือเรื่องของสุขภาพนะคะเพราะเราจะต้องใช้ ขาที่เข้มแข็งนะคะวิ่งเข้าวิ่งออกเพราะเรามีทั้งหมด หก เวทีด้วยกัน ด้านนอกเรามีเวทีใหญ่สำหรับศิลปินญี่ปุ่นและก็ศิลปินไทยนะคะในทุกๆสายเลยมี J-Rock มี ไอดอลมี J-pop T-pop โอ้ยเยอะอนิเมะครบหมด ด้านในก็ยังมีอีก สี่ เวทีอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเราตั้งแต่ด้านนอกด้านในจนไปถึงชั้นบนสุดเลยนั้นทุกโซนของเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ไปกันให้ครบแล้วกันค่ะ สิบเก้า โซน ก็สำหรับมหกรรมญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ เราครบรอบ สิบ ปี จี ยู จัดเต็มให้แน่นอนนะคะสำหรับท่านใดที่มีเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่คุณชอบเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่น ห้ามพลาดนะคะ เจ็ด แปด เก้า กุมภาพันธ์นี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
とにがつのなのかようかここのかにセントラルワールドにてジャパンエキスポタイランドが開催されます。私たちも参加するので、ぜひ皆さん日本の文化を楽しみに来てください。
สำหรับใครนะคะอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถกดติดตามค่ะ ทุกช่องทางโซเชียลนะคะ ของทาง Japan Expo Thailand ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
ต้องบอกว่าวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเข้าถึงคนไทยง่ายจริงๆเลยล่ะค่ะ ใครสายแอนิเมะญี่ปุ่นยิ่งไม่ควรพลาด เตรียมตัวไปเจอกันได้วันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์นี้ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeeKEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการอีกสักครั้งนะคะ เจอเจอกันได้ใหม่ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ